อ๋อวันนี้ตั้งใจว่าจะนำเรื่องร้องทุกข์ ของชาวบ้านมาร้องเรียนให้กับท่านผู้ว่านะครับถึงเรื่อง ขอความเป็นธรรม ในเรื่องของที่ดินกับทางโรงเรียนนะครับซึ่งทางคณะศิษย์เก่าของเราก็ มีนโยบายที่จะก่อสร้างอาคารเรียน แล้วก็อาคารอเนกประสงค์ใช่เสร็จแล้วเราก็มีแผนงานต่อที่จะสร้างตรงนี้สร้างหอเกียรติยศให้กับทาง คณะครูคณะศิษย์เก่า คณะกรรมการทุกท่าน ได้ลงมติกันไว้ตั้งนานแล้วครับตั้งหลายปีแล้ว ว่าเราจะสร้างตรงนั้น จนล่าสุดเราก็มีการลงมติอีกในที่ประชุมนะฮะก็ที่ประชุมก็เห็นด้วยให้เราสร้างในที่ตรงนั้นเหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้ผอ.เขาไม่ยอมให้เราสร้างตรงนั้น นะฮะไม่ยอมให้เราสร้างตรงนั้น ก็เลยต้องมาร้องเรียนให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัด ช่วย ทำเรื่องนี้ให้เคลียร์แล้วก็เร่งด่วนด้วยนะครับ ให้ทางจังหวัดทางผู้ว่าทางใครก็ได้ครับที่มีอำนาจตรงนั้นจริงๆนะครับให้ไปช่วยเหลือแล้วก็ คืออย่างนี้คือว่าทางตอนนี้ทางโรงเรียนเขามีงบประมาณในการก่อสร้างอาคาร เป็นงบใหม่เข้ามา มูลค่า ประมาณ4 ล้านกว่าบาทนี่นะครับที่จะสร้างอาคารซึ่งทางโรงเรียนมีพื้นที่เหลืออีกเยอะแยะ เหลืออีกมากมายที่จะไปสร้างตรงไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องมาสร้างทับ พื้นที่ที่ทางคณะศิษย์เก่าได้ จับจองเอาไว้แล้ว
วางแผน
ครับวางแผนเอาไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ผ่านที่ประชุมผ่านมติอะไรทุกอย่าง หมดทุกอย่างคือคณะกรรมการคณะครูทุกคนเห็นชอบให้คณะศิษย์เก่าน่ะ สามารถที่จะดำเนินการและสร้าง อาคารณที่ตรงนั้นได้ต่อไปในอนาคตนะครับ
ทราบ
แต่วันนี้ท่านผอ.ท่านไม่ยอมแล้วจากเดิมที่เคยรับฟังกันมีมติร่วมกันแต่วันนี้ท่านไม่ยอมเราก็ต้องมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมนะครับ ขอระงับการก่อสร้างย้ายไปสร้างที่พื้นที่ใหม่
ตามที่ลงมติ
ซึ่งอยู่ในโรงเรียนนั่นแหละครับ
ตามที่ลงมติ
ตามที่ลงมติ
ในเอกสารเนี่ย
มันมีอยู่2จุด มติตอนนี้เมื่อ ประชุมกันเมื่อวัน2วันนี้นะฮะประชาคมก็มีมติเห็นชอบ 17-7 นะครับเห็นชอบให้คณะศิษย์เก่าได้ สร้างในที่ดินแปลงเดิมนะครับ 17-7 เห็นชอบ มันวางไว้ตั้งนานแล้ว
แต่วันนี้เขาจะดำเนินการ
เขาจะดำเนินการวันที่15นะครับเห็นว่าจะตีผังมันเร่งด่วนทีนี้มันคือชาวบ้านเขาไม่พอใจผมเกรงว่ามันจะกระทบชาวบ้านกับโรงเรียนน่ะมันจะเข้ากันไม่ได้ต่อไปน่ะซึ่ง